หยุดดื่มชาดื่มกาแฟเด็ดขาดถ้าเป็นหกโรคนี้ค่ะหยุดดื่มชาหยุดดื่มกาแฟเด็ดขาดท่านใดเป็นหกกลุ่มโรคนี้นะคะหยุดดื่มชาดื่มกาแฟค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะทางช่องของเรา B Heart Health Base กราบสวัสดีพ่อแม่ที่น้องที่น่ารักเขารบพร,ก,รกทุกท่านค่ะ วันนี้เรื่องสุขภาพให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะเรื่องหยุดดื่มชากาแฟเด็ดขาดถ้าเป็นหกโรคนี้นะคะป่วยโรคไหนบ้างควรหลีกเลี่ยงชากาแฟเพื่อความปลอดภัยอาการโรคไม่กำเริบคะ่ะเนื่องจากหลายคนดื่มชากาแฟเพื่อความสดชื่นหลายคนดื่มเพื่อความอร่อยคะ่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถดื่มชากาแฟมากๆได้นะคะชากาแฟ บางคนที่มีอาการป่วยบางอย่างโรคประจำตัวบางโรคก็ไม่เหมาะไม่ควรที่จะดื่มชากาแฟเพราะทำให้อาการป่วยกําเริบอาการป่วยแย่ลงหนักกว่าเดิมได้ค่ะมีบางคนดื่มเข้าไปมากๆแล้วส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะคะเพราะดื่มชาหรือกาแฟจะกระตุ้นอาการเจ็บป่วยได้ดังนั้นมาดูกันค่ะว่าป่วยโรคอะไรบ้างควรหลีกเลี่ยงชากาแฟหรือระมัดระวังการดื่มชาและกาแฟค่ะ เรื่องนี้ดีมีประโยชน์ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องของเรา b r t h ร์ l t h ล a บสกราบขอบคุณมากค่ะเรียนเชิญทุกท่านรับชมวันนี้นำเสนอสิ่งดีๆด,ดังนี้ค่ะข้อที่ 1. โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะใครที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะยังรักษาอยู่หัวใจยังเต้นเร็วเต้นผิดจังหวะมากๆอยู่แบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวังในการดื่มชาและกาแฟเลยค่ะเพราะว่าทั้งชาและกาแฟนะคะจะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนอยู่ค่ะคาเฟอีนนี้สามารถกระตุ้นหัวใจของเราให้เต้นผิดจังหวะได้มากขึ้นอีกนะคะและโรคความดันโลหิตสูงเพราะกาแฟจะมีทั้งคาเฟอีนและสารกลุ่มไดเทอร์พีนมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของหัวใจทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะฉะนั้นดื่มกาแฟรปริมาณมากจึงทำให้ใจสั่นกระสับกระส่ายและความดันโลหิตเพิ่มสูงมากขึ้นได้ค่ะโดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้งหรือดื่มให้ห่างกันอย่างน้อยสี่ชั่วโมงค่ะเพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตยาวนานถึง2-3ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะไม่ควรดื่มกาแฟก่อนไปทำกิจกรรมหนะักเช่นออกกำลังกายวิ่งหรือยกน้ำหนักเพราะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงมากขึ้นอีกด้วยคะ่ะดังนั้นแนะนำเลยคะ่ะว่าใครที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่ความดันโลหิตสูงมากอยู่ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะคะรอให้รักษาให้หายดีก่อนค่อยรับประทานได้คะ่ะและส่วนโรคหัวใจอื่นๆคือเช่น โรคลิ้นหัวใจรัว่วเส้นเลือดหัวใจตีบอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันค่ะแนะนำว่าถามแพทย์ประจำตัวท่านก่อนนะคะว่าสามารถดื่มชาหรือกาแฟได้หรือเปล่าก็จะปลอดภัยดีต่อสุขภาพร่างกายของทุกท่านค่ะต่อไปข้อ2โรคไตเสื่อมเรื้อรัง ผู้ที่เป็นโรคไตเสื่อมหรือรังระยะแรกหนึ่งระยะสองระยะสามสามารถดื่มชากาแฟได้ค่ะไม่ต้องกังวลค่ะแต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะท้ายระยะสี่ระยะห้านี้นะคะแนะนำว่าต้องระมัดระวังการดื่มชากาแฟค่ะเพราะว่าชาและกาแฟมีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสที่สูงมากนะคะ ซึ่งโดยร่างกายที่ปกติตายมีหน้าที่ในการขับออกจากร่างกายค่ะแต่สำหรับผู้คนที่ไตายเสื่อมระยะท้ายนี้ความสามารถในการขับออกจากร่างกายก็จะน้อยลงนะคะดังนั้นถ้าดื่มชาหรือกาแฟเข้าในร่างกายมากๆ อาจทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดของเราสูงมากๆขึ้นได้ค่ะฉะนั้นจะส่งผลเสียต่อร่างกายหลายๆด้านเลยนะคะบางคนทำให้กระดูกพรุนกระดูกอ่อนบางลงได้เลยนะคะแนะนำค่ะว่าไตาเสื่อมระยะ4ระยะ5ต้องระมัดระวังการดื่มชากาแฟค่ะถ้าไม่มั่นใจไม่แน่ใจแนะนำว่าให้ถามหมอไตหรือหมอประจำตัวของท่านก่อนค่ะว่า สามารถดื่มชากาแฟได้หรือเปล่าได้แค่ไหนคะทุกท่านคะ่ะต่อไปข้อที่3โรคนอนไม่หลับโรคนี้สำคัญเลยคะ่ะใครที่นอนไม่หลับตอนกลางคืนนอนหลับไม่สนิทแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการดื่มชาและกาแฟเลยคะ่ะเพราะชากาแฟมีส่วนประกอบของคาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นประสาทคะ่ะทำให้ระบบประสาทเราตื่นตัวทั้งวันตื่นทั้งคืนเลยคะ่ะ ซึ่งโรคนอนไม่หลับนี้ดื่มชากาแฟที่มีคาเฟอีนจะทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวดังนั้นคนที่นอนไม่หลับหรือรังต้องหลีกเลี่ยงการดื่มชาหรือกาแฟโดยเฉพาะช่วงเวลาหลัง14นาฬิกาไปแล้วคะ่ะและนอกจากนี้คะ่ะคาเฟอีนยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอีกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าดื่มชาหรือกาแฟาดื่มตอนเย็นตอนกลางคืนไปแล้วอาจจะทำให้ปวดปัสสาวะตอนกลางคืนก็จะปัสสาวะประมาณ4-5ครั้งในตอนกลางคืนอย่างนี้ได้ก็จะทำให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกด้วยคะจะทำให้ร่างกายสุดโทรมได้ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาจะไม่สดใสไม่สดชื่นนะคะและบางคนมีโรคประจำตัวต่างๆมากมาย ก็ส่งผลทำให้โรคประจำตัวนั้นควบคุมได้ยากไม่ดีกับสุขภาพด้วยนะคะดังนั้นแนะนำค่ะว่าใครที่นอนไม่หลับต้องพยายามหลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟเลยค่ะต่อไปข้อ4โรคกรดไหลย,ย้อนหรือโรคกระเพาะอาหารที่อาการรุนแรงนะคะ ใครที่มีอาการแสบร้อนกลางอกจุกคอจุกท้องเริอเหม็นเปรี้ยวอาหารไม่ย่อยแบบนี้นะคะให้สงสัยว่าเราอาจจะมีภาวะกรดไหลย,ย้อนแล้วนะคะซึ่งชาและกาแฟก็คือตัวการในการกระตุ้นนี้นะคะเพราะคาเฟอีนในชาและกาแฟจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารในร่างกายเราค่ะ แล้วก็ทำให้หูรูดส่วนปลายบริเวณหลอดอาหารคลายตัวคะ่ะจะทำให้น้ำย่อยต่างๆนะคะไหลย้อนกลับมาที่หลอดอาหารคะ่ะทำให้เรามีอาการแสบร้อนกลางอกจุกคอจุกท้องขึ้นมาได้เลยคะ่ะดังนั้นนะคะใครที่เป็นกรดไหลย้อนอาการเหล่านี้อยู่ควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มชาดื่มกาแฟเลยนะคะนอกจากนี้คะ่ะควรให้หลีกเลี่ยงอาหารของเผ็ดของเปรี้ยวต่างๆด้วยคะ่ะ เพราะอาหารเหล่านี้มีกรดเยอะมากๆค่ะและไม่ควรดื่มกาแฟตอนขณะท้องว่างค่ะเพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหารผู้ป่วยอาจมีอาการรุนแรงเช่นเลือดออกในกระเพาะอาหารเป็นแผลในกระเพาะอาหารแพทย์จึงมักสั่งงดดื่มกาแฟเพื่อไม่ให้อาการแย่หนักลงไปอีกด้วยค่ะต่อไปข้อ5โรคกระดูกพรุนนะคะเนื่องจากคาเฟอีน มีฤทธิ์เพิ่มขับแคลเซียมออกจากร่างกายซึ่งทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลงค่ะคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนค่อนข้างรุนแรงหรือได้รับแคลเซียมปริมาณที่ไม่เพียงพอก็ควรต้องระวังและหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟค่ะและยิ่งเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกบางนะคะแนะนำว่าต้องหลีกเลี่ยงหรือระมัดระวังการดื่มชากาแฟเลยค่ะ เพราะว่าชาและกาแฟาจะลดการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายค่ะแล้วก็ยังเพิ่มการขับแคลเซียมออกไปจากร่างกายทางปัสสาวะอีกด้วยค่ะดังนั้นถ้าดื่มชาหรือกาแฟาเข้าไปมากๆแล้วจะทำให้แคลเซียมในร่างกายลดลงค่ะทำให้กระดูกพรุนอยู่ยิ่งแย่ลงมากเลยนะคะดังนั้นแนะนำค่ะว่าโรคก,กระดูกพรุนต้องหลีกเลี่ยงดื่มชาหรือกาแฟาค่ะ หรือถ้าจะดื่มก็ดื่มแต่น้อยๆคือไม่เกินวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะทุกท่านค่ะและต่อไปข้อที่6หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้น้ำนมบุตรค่ะหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ควรงวดดื่มชาและกาแฟก่อนค่ะเพราะฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวลดต่ำลงน้อยกว่าเกณฑ์ปกติค่ะหรืออาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะหรือมีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรค่ะ นอกจากนี้หญิงที่กำลังอยู่ระหว่างให้นมบุตรก็ควรงดเว้นดื่มกาแฟด้วยเช่นกันค่ะเพราะคาเฟอีนจะถูกขับออกมาทางน้ำนมของหญิงผู้เป็นแม่และจะกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางทําให้ทารกมีพฤติกรรมที่ผิดปกติคือเช่นทารกจะนอนน้อยลงตื่นง่ายนอนหลับกระสับกระส่ายร้องมองแง อยู่ไม่สุกดูดน้ำนมได้ไม่ดีเป็นต้นคะ่ะต้องระวังมากนะคะทุกท่านคะ่ะสรุปนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คะ่ะคือเรื่องหยุดดื่มชาดื่มกาแฟเด็ดขาดถ้าท่านเป็นหกกลุ่มโรคนี้ว่ามีโรคอะไรบ้างนะคะมีดังนี้สรุปคะ่ะข้อที่หนึ่งโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะข้อที่สองโรคไตเสื่อมเรื้อรังระยะสี่ระยะห้าข้อที่สามโรคนอนไม่หลับ ข้อที่สี่โรคกรดไหลย,ย้อนข้อที่ห้าโรคกระดูกพรุนและข้อที่หหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรแนะนำคะ่ะใครท่านใดผู้ที่เป็นหกกลุ่มโรคนี้อยู่นะคะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มชาหรือดื่มกาแฟเลยนะคะถ้าจะดื่มก็ควรดื่มแต่น้อยสุดคือไม่เกินหนึ่งแก้วต่อวันเท่านั้นก็พอนะคะ ก็จะช่วยให้โรคของเราไม่ย่ำแย่สุดลงค่ะสุขภาพร่างกายของเราอาการป่วยไม่กํำเริบอาการป่วยไม่แย่ลงหนักกว่าเดิมค่ะทุกท่านค่ะท้ายนี้ช่องของเรา Be Heart h e ์ l t h b เบสกราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆน,น,นะคะทุกท่านกราบสาธุค่ะ ท้ายนี้ท่านใดกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทุกวันไม่ขาดสายด้วยเทินนะคะกราบสาธุค,ค่ะและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ